พี่น้องเอ๋ย คืนไปหาหน่อไม้เก็บผักไส่มากินนำ ส้อนเอาแมงระงำพ้องแมงดามาเกื้อ คืนเมือไปหาซุมเชื้อเครือวงศ์บ่อนโค้งต่าว ถึงคราวหยุดอยู่ยั้งเคียงหน้าฮ่วมเฮือนกันแล้วพี่น้องเอ๋ย
10 นิ้วน้อยๆของแอดลัดดากล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะ กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ร่วมสูตร 597 สูตรเดินดี 57 ชุดเน้นๆน้าอ้วนอาจารย์จอยคอกช้างค่ะ ใบฟ้าพารวยและกะแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะ ชุดตัดเพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยมาค่ะ แต่ในชุดเต็มก็ยังมีชุดตัดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องค่ะบ่มีอีหยังมากมายค่ะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทาง ฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะค่ะ เข้าไปรับชมแนวทางกันเลยค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะ 16 ชุดกำลังดีเพิ่นปล่อยมาชุดล่างก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 30 33 36 39 50 53 56 59 60 63 66 69 70 73 76 และ 79 เน้นๆ 3 หางค่ะ ที่วงกลมสีแดงเนาะค่ะพี่น้อง 39 59 และ 73 ค่ะ สำหรับชุดบนเพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะ เข้ามาติดๆกันงวดที่ผ่านมาสิเอิ้นว่าหลุดหรือบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เม็ดเดียวที่ 907 เนาะค่ะพี่น้องคะกะขั้นตัดเลนก็ได้97เนาะค่ะพี่น้อง กะมาตามต่อกันงวดนี้ค่ะ 1 มีนา65 ค่ะ 507 607 50 70 ค่ะ มี 2 ชุดนำกันเด้อค่ะพี่น้องคะ อีกชุดหนึ่งค่ะ 70 73 78 18 เน้นๆที่ 73 และ 18 ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้วิเคราะห์มาดีเนาะค่ะพี่น้องคะฟังเบิ่งดีๆเด้อค่ะ แอดสิอ่านให้ฟังค่ะ ถ้าบนมา 96 ล่างจะมาที่ 36 เนาะค่ะ ถ้าบนมา 936 ล่างจะมาที่ 96 เนาะค่ะ เพราะเป็นทานคือการให้ค่ะ 1 มีนา 2565 ค่ะพี่น้องคะ คือแนวทางเพิ่นติด 6 ล่างและบนเนาะค่ะพี่น้อง คันมักชุดใดก็สามารถจัดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง บ่มักก็ผ่านค่ะ ไปต่อกันที่แอดนอยค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทยเน้นๆ 30 70 63 83 ค่ะพี่น้อง คันมักคันชื่นชอบก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้อง แคปไว้ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะ เข้าไปต่อกันยาวๆกันที่แนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องคะ บนค่ะ 640 740 5 450 137 147 643 ค่ะ ตัวเน้นคือเครื่องหมายดอกจันอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ มี 3 หางค่ะ 640 740 147 ค่ะ 2 ตัวบนและล่างค่ะ 40 50 60 43 47 37 59 69 เน้นๆ 5 หางค่ะ เครื่องหมายดอกจัน 40 60 47 59 และ 69 ค่ะพี่น้องคะ ทุกคลิปแอดกะสิบอกว่าทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ มักกะตามบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้อง สุดแล้วแต่ดวงเฮาคือกันค่ะพี่น้องคะ แอดก็ขอขอบคุณทุกเม่นเนาะค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักเนาะค่ะ เม่นแบ่งปันข้อมูลกันเนาะค่ะ เป็นการแบ่งปันที่น่ารักมากเลยค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดมักก็ตามค่ะ บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ใต้เม่นเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่คนคอนหวันเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ เข้า3ตัวและ2ตัวค่ะ ตามต่องวดนี้ค่ะพี่น้อง มา 9 และ 8 ค่ะ มา 1 ตัวเนาะค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวค่ะ 395 682 ค่ะ เน้นๆที่ 395 ค่ะ 92 94 95 97 เน้นๆที่ 97 ค่ะ 82 84 86 87 เน้นๆที่ 87 ค่ะพี่น้อง เข้าไปต่อกันที่เงินเทวดาเนาะค่ะ ใครก็อยากได้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 65 ค่ะ วิ่งบนที่ 6 3 ตัวเด่นค่ะ 196 2 ตัวเด่น 96 61 91 ค่ะ 3 ตัวรองค่ะ 168 728 951 926 ค่ะ วิ่งล่างที่ 9 ค่ะ เด่น 2 ตัวค่ะ 09 29 89 ค่ะ กันบนและล่างค่ะ 26 28 48 51 และ 68 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเพิ่นนำค่ะรอคอยชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนเนาะค่ะ ปล่อยมาแล้วฟ้าวหาจัดลอตเตอรี่กันเลยพี่น้องคะ มาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนเนาะค่ะ 257 256 355 354 168 167 766 765 ชุดเน้นค่ะ ตัดเน้นๆเลยค่ะ 257 168 2 ตัวเน้นๆค่ะ 57 75 68 86 ค่ะ ผู้ใดชื่นชอบมักแนวทางของเพิ่นกะตรงใจท่านผู้ชมท่านใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ แคปแล้วอย่าลืมส่งการบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่เจ๊กุ้งพารวยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะพี่น้อง 1 มีนา65 3 ตัวรัฐบาลค่ะ 835 2 ตัวล่างเน้นๆเม็ดเดียวค่ะ 81 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเจ๊กุ้งพารวยค่ะ ตามต่อกันที่แอดเชษเมืองอุบลค่ะ รัฐบาลไทยชุด 3 ตัวค่ะ 738 538 37 39 ฟันที่ 38 58 1 มีนาคม 65 ค่ะ ขอขอบคุณทั้ง 2 แนวทางค่ะ 38 35 มาบ่มาแอดบ่รู้ค่ะพี่น้องคะมาแรงเหลือเกินแอดกะย่านตกขบวนค่ะพี่น้องแอดดึงลอตเตอรี่ดึงใบเงินใบทองใบเต็มค่ะพี่น้องกะมาบ่มากะจัดไว้ก่อนค่ะพี่น้องคะตามต่อกันที่แอดปรีชาเนาะค่ะ วันที่ 1 เดือน 3 65 วิ่งรูดที่ 5 ค่ะ 853 893 950 735 85 83 53 89 83 93 95 50 73 ค่ะ แนวทางเพิ่นกะสิหลายแน่เนาะค่ะพี่น้องคะก็เลือกเอาตัวเลขที่ตรงกับใจเฮากับพ่อค่ะพี่น้อง คนสิถืกจิ้มตัวใดก็ถืกค่ะพี่น้องคะ ไปต่อเฮียพีบนและล่างค่ะ ตามต่อบนกันก่อนค่ะ 15 35 85 95 ล่างค่ะ 35 38 95 98 ค่ะ แนวทางติด35 38ถ้ามา2ตัวนี้ถูกทุกสำนักค่ะพี่น้องคะเอามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดมาลีค่ะ เน้นล่างเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่เด่น 6 และ 9 ค่ะ 96 64 68 98 97 และ 91 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางแอดมาลีด้วยค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่อาจารย์จอยคอกช้างเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้า 3 ตัวตรงและ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างค่ะเฮามาเบิ่งชุด 3 ตัวมี 4 หางค่ะพี่น้องคะ 973 748 578 507 ค่ะ 2 ตัว 4 หางคือกันค่ะ 73 48 78 07 ค่ะพี่น้อง คันมักคันชื่นชอบก็จัดได้เลยค่ะพี่น้องคะ 10 นิ้วน้อยๆของแอดระดากล่าวขอบพระคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันข้อมูลตัวเลขงามๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักที่เป็นกำลังใจให้แอดทุกคลิปเนาะค่ะขอบคุณทุกเม่นที่เม่นแบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้องคะท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมและทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะเฮงๆปังๆมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะปลอดภัยจากโควิดค่ะแล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ